สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ท่าคานะครับ เราจะมา test Daddy Micro Spoon กันนะครับ action ที่ผมใช้ก็คือการกอแบบ slow นะครับ เดี๋ยวเหยื่อมันจะออก action แบบว่าส่ายของมันเอง เราก็จะทำการตีเก็บขอบไปเรื่อยนะครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวมันโดนเอง
อื้อหือ อ้าวติดสาหร่ายด้วยเด
Daddy Spoon ที่น้าป้อมเลือกใช้ก็จะเป็นตัวใจเด็ดนะครับ 3.5 กรัม ยาว 35 มิลลิเมตร
Daddy Spoon มาแล้วหนึ่งตัว
จุดต่อไปที่น่าจะมีตัวก็คือพวกอุปสรรคทั้งหลาย อย่างเช่นตอไม้อะไรเงี้ย เราตีไปข้างหน้าหรือหลังเสาก็ได้ เป็นจุดที่กระสูบชอบดักกินลูกปลาครับ
อื้อหือ ตัวนี้หนักเลย ตัวนี้หนักเลย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน โอ้โห กัดแล้วนิ่งเลย เฮ้ย ไอ้นี่มัน โอ้โห แม้กัดแล้วพาลาก เอ้ย <laughs> โอ้ ไอเรานึกว่าไซส์ใหญ่ เฮ้ย ดำปีเลยคันนี้ นี่กระสูบจุดด้วยนะ กระสูบจุดด้วย เฮ้ยเกี่ยวใต้ปากอะ มาตบ เอ้ย Daddy กับกระสูบจุด
เดี๋ยวจะมีต่ออีกสัก 2-3 EP นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ลงหมดเนี่ยไม่ไหวครับ เยอะมากเลยประมาณ 20 นาทีอะสำหรับใครที่สนใจเหยื่อ Daddy Spoon นะครับน้าป้อมมีขายนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้น้าป้อมด้วยนะครับ สวัสดีครับ